สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูผลประกอบการของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะครับซึ่ง 9 เดือนแรกของปีงบประมาณ 2567 นะครับกำไรพุ่งมหาศาลกว่า 14,900 ล้านบาทเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายกีรติ กิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอท.เปิดเผยว่าผลประกอบการระหว่างปีงบประมาณในรอบ 9 เดือนระหว่างเดือนตุลาคม 2566 ถึงเดือนมิถุนายน 2567 ทอท.มีกำไรสุทธิรวมกันทั้งหมด 14,910 ล้านบาทเพิ่มขึ้นกว่า 9,551 ล้านบาทคิดเป็น 178% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยนายกีรตินะครับกล่าวว่าการเติบโตของรายได้และปริมาณผู้โดยสารที่ได้รับปัจจัยบวกจากพื้นฐานการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยประกอบกับภาครัฐมีมาตรการต่างๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งผลให้ปริมาณการจราจรทางอากาศของทอท.ในรอบ 9 เดือนของปีงบประมาณ 2567 นี้มีจำนวนเที่ยวบินรวม 548,514 เที่ยวบินเพิ่มขึ้น 15.15% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนะครับ แบ่งเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศ 385,000 เที่ยวบินและเที่ยวบินภายในประเทศ 240,014 เที่ยวบินขณะที่ผู้โดยสารรวมมีทั้งหมด 90 ล้านคนนะครับเพิ่มขึ้น 21.14% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนแบ่งเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศ 54 ล้านคนและผู้โดยสารภายในประเทศ 35.5 ล้านคนโดยทท.นะครับมีท่าอากาศยานดูแลทั้งหมด 6 แห่งได้แก่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองท่าอากาศยานเชียงใหม่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายท่าอากาศยานภูเก็ตและท่าอากาศยานหาดใหญ่นะครับโดยนายกฤตินะครับกล่าวต่อว่าที่ผ่านมา TOT ได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกี่ยวกับระบบบริการผู้โดยสารสมัยใหม่เข้ามาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการผู้โดยสารทั้ง 6 ท่าอากาศยานซึ่งสามารถเพิ่มคุณภาพงานบริการและลดระยะเวลารอคอยของผู้โดยสารได้ดีกว่ามาตรฐานที่กำหนดนะครับนอกจากนี้ Aot ยังจัดแคมเปญส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวไทยผ่านโครงการกระตุ้นให้สายการบินเข้ามาเปิดเส้นทางการบินใหม่ณท่าอากาศยานของ Aot ทั้ง 6 แห่งเพื่อเป็นการส่งเสริมการสร้างเครือข่ายทางการบินและเป็นปัจจัยกระตุ้นให้สายการบินตัดสินใจ เปิดให้บริการเส้นทางการบินใหม่ รวมถึงให้ส่วนลดกับสายการบินที่ทำการบินในเส้นทางการบินใหม่ ทั้งส่วนลดค่าบริการในการขึ้นลงของอากาศยาน ส่วนลดค่าบริการที่เก็บอากาศยาน และส่วนลดค่าบริการใช้สะพานเทียบเครื่องบินอีกด้วยนะครับ โดยบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอท.เป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงคมนาคมนะครับ โดยมีกระทรวงการคลังถือหุ้น70%นะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารด้านดีๆที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าชอบข่าวด้านดีๆของประเทศอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ